สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนักสู้มอต้นเกือบจนแต้มโอ้โหมาดูครับนักสู้มอต้นเป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่งครับสู้กับหมากฮอตขั้นเทพ วันนี้เกือบจนแต้มในกระดานไหนครับ นะครับหมากฮอตขั้นเทพนี้เผลอไม่ได้ครับ ผิดพลาดนะจนมุมจนแต้มได้ครับ มาชมในกระดานที่หนึ่ง วันนี้เล่นสองกระดานครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจครับ มาขึ้นแล้ว นักสู้มอต้น มาหลายครั้งแล้วครับฝีมือก็ใช้ได้ทุกครั้งนะครับ ก็คือว่ามี การพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆนะครับ นักสู้มอต้นหรือสาวมอต้นนี่แหละครับ กัน เป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่ง ขยับเข้าไป ว่าจะมีการพลาดพลั้ง ตรงไหนครับ ขยับไปเรื่อยๆครับ ให้กินหรือปิดดี ปิดครับ แทรกก็ไปกิน16นะครับ ครับ โอ้มีเส้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปกินฟรีคืน เข้าไปกินฟรีคืนครับ ก็ ถือว่า ยังสูสีกันอยู่ครับหมากเท่ากัน เข้าฮอตไปกิน เข้าไปกินนะครับ กินคืนแล้วครับ ไม่เสมอหมากก็ได้ก็ได้เปรียบแล้วครับ โอ้นี่เดินอย่างนี้ครับเดินอย่างนี้ก็พลาดท่าแล้วครับนี่ พลาดท่าแล้วให้ กินเฉยๆอย่างนี้นะครับ อ้าวเลือกกินคืนครับ หมากมาเท่ากันครับ หมากมาเท่ากัน ระวังนะครับ ระวัง อย่าให้จนนะครับหมากที่ลอยอยู่นะครับ อันตราย เดินไม่ระวังโดนฮอตฝ่ายตรงข้ามกินฟรี ได้นะครับ ไปขยับไปครับ ไล่บ้างนะครับ โอ้ มาอย่างนี้ก็ ยังไงครับ โอ้เขาไม่ยอมให้กินนะครับก็ถือว่า ถูกข้ามเหมือนกันครับ ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปครับ เขาไม่ยอมให้เข้าฮอต ดีครับ ระวังครับ ยังไงก็หมากยังสูสีกันอยู่ แต่ว่า สาวมอต้นนักสู้มอต้นนี่ กำลังจะได้ของฮอตตัวที่สอง นี่ครับของฮอตตัวที่สองได้ก็ได้เปรียบครับ ข้ามฮอตเลย นี่ครับ โอ้ มีชัยชนะอยู่ในกำมือแล้วครับกินฟรีครับ เรียบร้อยสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ สาวมอต้นเอาตัวรอดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ จบกระดานนี้นักสู้มอต้นขึ้นนำ 1-0 ครับ ต่อไปกระดานที่2ในช่วงนี้ฝนตกนะครับ เสียงดัง อู้เพราะฝนตกนะครับในขณะที่บันทึกเทปนะครับ บันทึกไว้แล้วมา ทำคลิป บรรยายใส่นะครับในท่ามกลางสายฝน สาวมอต้นเล่นไปแล้วหลายวันแล้วครับครับแมตช์นี้ เล่นฝากผลงานไปหลายวันแล้วต้องขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ นี่ครับ ไปแล้วกระดานที่2นี่ครับ ยังไงก็ได้เปรียบแล้วล่ะเพราะว่าชนะไปแล้วกระดานที่1เปลี่ยนไปครับ สกัด นี่ครับสุดยอดครับ ระวังนะครับอย่าให้พลาด เดินนี้ถูกต้องครับ นี่ครับ กำลังได้เปรียบ เข้ากินดีไหมนี่เข้ากินเลยนะครับ กินฟรี หลบไปก่อน หมากมีมากกว่าได้เปรียบอยู่แล้ว ครับ นี่ครับ โอ้โห อย่างนี้ก็วุ่นวายนะครับ กันเทพออกก็ตาย วันแรกกิน ถูกกินสองด้วยนะครับ ยิง จบแล้วครับกระดานนี้นะครับ เรียบร้อยครับ จบเกมนักสู้มอต้นชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ